สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนแทนครูตั้งโอนะครับผมครูชื่อครูจ๊อบนะครับผม วันนี้ครูจะมาสอนในกิจกรรมเรื่องสัมพันธ์อย่างไรนะครับผม ก่อนเราจะเรียนนะครับผม คาบที่แล้วครูได้ถามครูตั้งโอมาแล้วว่าเราเรียนเรื่องวงกลมใช่ไหม แล้วเราจำได้ไหมว่าวงกลมมีอะไรบ้างส่วนประกอบมันคืออะไรบ้าง ครูจะทบทวนกันก่อน นี่คืออะไรครับ นี่คือวงกลมใช่ไหม วงกลมนี้ มันจะมีเส้นนี้อยู่ เขาเรียกว่าเส้นอะไรครับ จำได้ไหม เส้นที่ผ่านจุดศูนย์กลางและเป็นเส้นที่ยาวที่สุดภายในวงกลม ปึ๊บ มันก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองใช่ไหมครับผม เรามาดูส่วนถัดไป เราจำได้ไหม นี่คือเขาเรียกว่าอะไรครับ เส้นที่อยู่ ล้อมรอบวงกลม ขอบวงกลมเขาเรียกว่าเส้นอะไรครับ เขาเรียกว่าเส้นรอบวงใช่ไหมจำกันได้ใช่ไหมครับ เรารู้กันว่าเส้นผ่านศูนย์กลางคือเส้นนี้ เส้นตรงกลางนี้ใช่ไหมครับผม ที่ยาวที่สุดผ่านจุดศูนย์กลางด้วย และเส้นรอบวงคือเส้นที่อยู่ล้อมรอบวงกลมนี้ใช่ไหมครับผมจำได้ไหมครูตั้งโอสอนแล้วคาบที่แล้ว คราวนี้ คาบนี้ครูจ๊อบจะมาสอนเรื่อง กิจกรรมเรื่องสัมพันธ์อย่างไร โอเคนะครับ ก็เราจะเริ่มกันแล้วนะ โอเค มา นักเรียน เห็นนี่ไหม นี่คืออะไรครับ นี่คือแผนที่หรือเปล่า แผนที่อะไรอ่ะ แผนที่เกาะสวรรค์เกม Free Fire นั่นเองนะครับผมจำได้ไหม เกมนี้มันเล่นยังไงนะ เกมนี้มันต้องยิงปืนแข่งกันใช่ไหม แล้วก็อยู่รอด ต้องอยู่รอดให้อยู่เป็นคนสุดท้าย แล้วเราจะชนะใช่ไหม โอเค แต่ว่าเกมนี้มันจะมีเงื่อนไขเพิ่มอีกหนึ่งอย่างคืออะไรจำได้ไหม วงบีบอะจำได้ไหม ดูนะครับ มันจะวงบีบครั้งที่หนึ่งวงบีบมันเป็นยังไง วงบีบครั้งที่หนึ่งเป็นอย่างนี้ แล้วครั้งที่สองเหรอครับ ก็ต้องเล็กลงใช่ไหม แล้ววงที่สามเหรอครับ ก็ต้องเล็กลงอีก มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ครูจะเอาภาพทั้งสามวงนี้ออกมาเป็นอย่างนี้นะ โอเค แล้วครูจะแยกวงแต่ละวงออกมาเป็นรูปนี้ โอเค โอเค เข้าใจ ตามทันใช่ไหม โอเค หลังจากนั้น ครูจะถามครูอยากสงสัย อยากรู้ว่า ทั้งสามวงเนี้ย วง ที่หนึ่ง วงที่สอง วงที่สาม รูปข้างล่างเนี่ยครับ มันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร นักเรียนลองคิดดูนะ มันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ใช่ขนาดต่างกันหรือเปล่า ใช่ไหม ถ้าเราคิดว่ามันขนาดต่างกัน เรารู้ได้อย่างไรว่ามันต่างกัน เรามีเครื่องมืออะไรที่มันทำให้รู้ว่าเราต่างกันว่ามันต่างกันอะ เราต้องทำไงครับ เราต้องวัดขนาดมันหรือเปล่า จะได้รู้ว่ามันต่างกันไง เอาแล้วคราวนี้ เราจะวัดยังไงอ่ะเรามีวิธีอย่างไรในการวัด นักเรียนลองคิดดูนะครับ ว่าเราจะมีวิธีอย่างไรในการวัด และเมื่อเราวัดเสร็จแล้ว ครูก็จะมีคำสั่งให้ว่า ให้พวกเราอ่ะวัดเส้นรอบวงและเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมต่างๆ เมื่อกี้นะครับ3วง แล้วเขียนบันทึกลงในตารางนี้เลยที่อยู่ในใบงานของนักเรียนนะครับ โอเค โดยในใบงานนี้จะให้พวกเรา กรอกเลขลงไปในตาราง เห็นไหมครับว่าเลขอะไรบ้าง เราจะมี เส้นรอบวงเราต้องหาเส้นรอบวงของวงกลม และอะไรครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางนี้ ครูจะ เขียนลงไปในตารางให้แล้วว่ามีวงกลม A มีความยาว5เซนติเมตร วงกลม B ความยาว10เซนติเมตร และวงกลม C ความยาว15เซนติเมตรใช่ไหมครับ และช่องข้างล่างนะครับผม จะให้เรากรอก ค่าเส้นรอบวงหารด้วยค่าเส้นผ่านศูนย์กลาง และกรอกลงไปนะครับ แล้วเราสังเกตเห็นนี่ไหม ตรงสุดท้ายเลยคำว่ากระป๋อง กระป๋องคืออะไร โอเค นักเรียนเห็นกระป๋องนี้ไหมครับ กระป๋องนี้นักเรียนคิดว่ามันมีความสัมพันธ์อย่างไรกับวงกลมทั้ง3วงที่เราพูดคุยกันมาเมื่อกี้ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหม คุณครูจะให้เพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือให้นักเรียนไปหากระป๋องใกล้ตัวของนักเรียนที่บ้านก็ได้หรือที่โรงเรียนหรือที่สนามเด็กเล่นที่ไหนก็ได้เลยโอเคไหมและให้เอากระป๋องนั้น มา ทำอะไรมาหาเส้นรอบวง และเส้นผ่านศูนย์กลางและก็อย่าลืมหาค่าเส้นรอบวงของกระป๋องหารด้วย ค่าเส้นผ่านศูนย์กลางของกระป๋อง ที่เราหามานั้น โอเคไหมครับแล้วก็กรอกลงไปในตารางนี้ในช่องกระป๋องโอเคไหม กระป๋องอะไรก็ได้นะแต่ ค่าทั้ง3ค่านี้ต้องเป็นกระป๋องอันเดียวกันนะโอเคไหม1กระป๋องโอเคครับ โอเค หลังจากนั้น อย่าลืมทุกคนเห็นคำสั่งสองคำสั่งนี้ใช่ไหมในงานข้างล่างเลย คำสั่งข้างบนเขาพูดว่าอย่างไรเขาพูดว่าจงอธิบายว่าเส้นรอบวงกับเส้นผ่านศูนย์กลาง สัมพันธ์กันอย่างไร นักเรียนคิดว่าสัมพันธ์กันอย่างไรครับ เขียนลงไปในช่องแนวคิดข้างบนนี้นะ แล้วก็เห็นคำสั่งข้างล่างไหมครับคำสั่งข้างล่าง เขียนว่าจงประมาณว่าเส้นรอบวงเป็นกี่เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางคำนวณโดยค่าประมาณใกล้เคียง นักเรียนเขียนก็เขียน แนวคิดในช่องด้านล่างนี้เลยว่า นักเรียนคิดอย่างไร ว่ามันเป็นกี่เท่า ของเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับผมลองคำนวณมา และเราจะมาเจอกันอีกในวันที่ 15 กุมภาพันธ์วันอังคารหน้านะครับผม โอเค ครูจะให้ครูตั้งโอ ช่วยในการประสานนะว่านักเรียนได้ทำรายงานทุกคนไหม แล้วเรามาเจอกันอย่าลืมทำรายงานนะครับ และอย่าลืมเข้ามา พูดคุยกันด้วยว่ารายงานแต่ละคนนี้ต่างกันและเหมือนกัน และเราจะสรุปไปด้วยกันว่าอย่างไร โอเคครับ เจอกันอังคารหน้าครับ ขอบคุณครับ